และวันนี้ครับผมอยู่กับไมโครโฟนรุ่นใหม่จากค่าย SOUNDVISION ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมครับนายต้นตาลครับวันนี้พบกันในช่วง sounddd รีวิวครับแน่นอนแล้ววันนี้ SOUNDVISION ได้เปิดตัวนะฮะซีรีส์ใหม่ของเขาเป็นไมโครโฟนแบบไร้สายนะฮะเป็นเซตแบบเซตคู่ฮะก็คือไมโครโฟน 1 ชุดมี 2 ไมค์นั่นเอง ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์เดิมแหละแต่พัฒนาปรับปรุงใหม่ครับท่านผู้ชมเรียกว่าเป็น minor change ละกันนั่นก็คือ SU890D ฮะและลงท้ายด้วย Mark II สำหรับ SU890D ในโมเดลที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นโมเดลที่ขายดีมากๆที่ช็อป sounddd ของเราฮะท่านผู้ชมเพราะว่าได้รับการยอมรับในเรื่องของคุณภาพและราคาครับแน่นอนแล้ววันนี้ SOUNDVISION ไม่หยุดที่จะพัฒนาฮะได้พัฒนาเปิดตัวเป็น Mark II ขึ้นมาสำหรับซีรีส์นี้นะ SU890D มีอะไรพัฒนาบ้างมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างก่อนจะไปถึงจุดนั้นผมขออนุญาตพูดถึงเจ้าสเปคของ SU890D ก่อนว่าเขามีรุ่นย่อยอะไรบ้างทำอะไรได้บ้างจุดโดดเด่นของเขามีอะไรบ้างครับท่านผู้ชมครับ SU890D นะฮะคือไมโครโฟนชนิด แพ็คคู่อย่างที่เรียนไปตอนต้นนั่นก็คือเครื่องส่งสัญญาณ2ตัวนะฮะหรือ2ไมโครโฟนต่อ1เครื่องรับนะฮะและมีมาด้วยกันทั้งหมด3รุ่นย่อย แบ่งแตกต่างกันอย่างไรแตกต่างกันก็คือในส่วนของไมโครโฟนนั่นเองครับจะมีไมโครโฟนให้เลือก3ประเภทครับ แบบที่1ก็คือไมโครโฟนประเภท handheld นะฮะนั่นก็คือไมโครโฟนแบบมือถือนั่นเองนะครับแบบที่2ฮะก็คือไมโครโฟนประเภทลาวาเลียฮะเป็นไมโครโฟนแบบหนีบปกเสื้อและแบบที่3ก็คือไมโครโฟนแบบ head worn นี่ที่ผมใช้อยู่ณตอนนี้ก็คือแบบคาดศีรษะนั่นเองนะฮะและ head worn นี่จะเป็นคาดศีรษะประเภทแบบ ก้านบางด้วยนะนี่ก็จะเบานะสะดวกใช้งานง่ายพูดถึงสเปคภาพรวมของ SU890D นะฮะเจ้าตัวนี้เป็นไมโครโฟนย่าน UHF ครับสามารถเลือกใช้กำลังส่งได้2รูปแบบกำลังส่งแบบ High กำลังส่งแบบ Low หรือกำลังส่งแบบสูงหรือต่ำนั่นเองครับ ในส่วนของเครื่องรับครับก็จะมีจอแสดงผลนะฮะแบบ TFT นะฮะมองเห็นง่ายนะท่านผู้ชมใช้ใน Indoor Outdoor นะครับในส่วนของการแสดงผลก็จะมีคลื่นสัญญาณ RF และ AF ครับ Radio Frequency กับ Audio Frequency แยกกันง่ายๆอย่างไรสรุปกันอีกครั้ง RF นะฮะ Radio Frequency ก็คือ เป็นกราฟนะฮะเป็นคลื่นสัญญาณที่จะบอกว่าไมโครโฟนของเราอยู่ในระยะสัญญาณใช้งานหรือไม่ AF Audio Frequency ก็จะเป็นในส่วนของสัญญาณที่จะบอกว่าคลื่นเสียงระดับเสียงของเราดังเบาแค่ไหนครับ สรุปง่ายๆประมาณนี้สามารถแบ่งกลุ่มแบ่ง channel ได้ท่านผู้ชมฮะและฟังก์ชันที่สำคัญของเขานะฮะก็คือฟังก์ชัน Auto Mute นะครับเมื่อเราวางไมโครโฟนลงนะฮะบนโต๊ะนะครับเราไม่ได้ปิดไมค์นะครับเรากำลังสนุกกันเต็มที่เลยหรือเราพูดเพลินๆเนี่ยไมค์ก็จะ mute ไมค์ให้เองก็คือปิดการทำงานให้เองชั่วคราว เราสามารถเลือกให้โหมดนี้ทำงานหรือปิดการทำงานได้ เพื่อความสะดวกในการใช้งานครับ และฟังก์ชันที่โดดเด่นที่สุดนะฮะสำหรับเจ้า SU890D ที่ถูกพูดถึงมาโดยตลอดในโมเดลที่ผ่านมานะฮะก็คือฟังก์ชันการสแกนหาคลื่นความถี่โดยอัตโนมัติครับ หลักการทำงานของเขาเขาจะสแกนหาคลื่นนะฮะในบริเวณนั้นนะฮะคลื่นรบกวนในบริเวณนั้น หรือคลื่นที่แพร่อยู่ในบริเวณนั้น และเขาจะเลือกช่องสัญญาณที่เหมาะสมที่สุดพูดง่ายๆคือเลือกช่องที่ว่าง ปราศจากคลื่นรบกวน หรือการใช้งานอยู่ณบริเวณนั้น ท่านผู้ชมเองก็สามารถที่จะเลือกใช้ฟังก์ชันนี้ auto scan ก็ได้ manual scan ก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมสามารถที่จะจัดสรรความถี่ได้ด้วยตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ และแน่นอนว่าในโมเดล Mark II ตัวนี้ฟังก์ชันนี้ก็ยังคงอยู่ และฟังก์ชันสำคัญสำคัญก็ยังคงอยู่อย่างครบถ้วน และ Mark II นี้มีอะไรแตกต่างจากเดิมไปบ้างนะฮะ เรามาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยนี่เขาบอกเป็นเรื่องของความถี่เลย ไมค์ตัวนี้นะครับยังทำงานอยู่ที่ย่าน UHF ครับ และมีการจัดสรรความถี่ใหม่ โมเดลที่ผ่านมาก็มีการจัดสรรความถี่ใหม่นะใช้ย่าน U จะเป็นช่วงแคบหน่อยช่วง 803 ถึง 806 แต่ในส่วนของ Mark II ครับได้ใช้ range ความถี่ที่กว้างขึ้นแล้วนะฮะได้รับการจัดสรรใหม่จากกสทช เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะหลังเครื่องก็มีตราอนุญาตเรียบร้อยนะครับ เป็นย่านความถี่ 694 ถึง 703 นะฮะเป็น range นี้นะฮะก็ได้ขึ้นความถี่ที่กว้างขึ้นทำให้เขามีช่องสัญญาณที่มากขึ้นนะท่านผู้ชม จากเดิมใน 40 Channel ใช่ไหมในโมเดลแรกนะท่านผู้ชมโมเดลนี้จะได้ช่องเพิ่มมาสูงสุดถึงนี่ 78คูณ2 156 Channel ท่านผู้ชม ผมก็เลยกระซิบถามทีมงาน แล้วในกรณีที่เราใช้งานพร้อมกันสูงสุดเนี่ยได้กี่ชุด ทีมงานก็บอกว่าชุดเนี้ยใช้พร้อมกันได้สูงสุดถึง 10 ชุดในพื้นที่เดียวกันเลย นี่ท่านผู้ชม ด้วยความที่ว่าช่องความถี่ของเขาเนี่ยกว้างขึ้น ช่องมากขึ้นนะฮะทำให้ใช้งานร่วมกันได้เยอะยิ่งขึ้นนะฮะก็เป็นข้อได้เปรียบนะ แล้วก็ยังบอกว่ารุ่นนี้นี่เขามีคำนี้ wireless system adopt นะ intelligent cryptographic hardware เขาบอกว่ามีการจัดสรรความถี่ wireless ได้อย่างชาญฉลาด ผมถามทีมงานเขาก็บอกว่าตัวเนี้ยที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยจุดเด่นๆหลักๆ อีกอย่างหนึ่งเลย เขาเป็นไมโครโฟนระบบ fully digital ละ ระบบ fully digital ตรงนี้มีการทำงานในเรื่องของการแปลงสัญญาณ การส่งความถี่ในแบบดิจิตอล A to D D to A นะฮะ Analog to Digital แล้วก็ convert กลับมาดิจิตอลกลับมาเป็น Analog ในส่วนของการส่งสัญญาณเนี่ยเป็นรูปแบบดิจิตอลแล้ว และในการใช้งานจริงเนี่ยผมว่าจากที่ผมทดสอบมานะ จากรุ่นเดิมนะ อย่างโหมด auto mute เนี่ยทำงานเร็วขึ้นนะวางปั๊บตัดปุ๊บยกขึ้นปั๊บพูดได้ทันทีนะในรุ่นก่อนจะมีอาการหน่วงสักเล็กน้อย ก็เป็นการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นในส่วนของเสียงเนี่ยท่านผู้ชมลองฟังดูก็เต็มยิ่งขึ้นนะครับและยังมีฟังก์ชันอะไรอีกนะครับที่น่าสนใจนะครับสามารถใช้งานได้ในพื้นที่โล่งกว้าง 100 เมตรท่านผู้ชมนะฮะ Line of Sight Range นะฮะผมพูดง่ายๆก็คือใช้งานในพื้นที่ระยะสายตามองเห็นแล้วกันนะฮะสายตามองเห็นที่นี้ก็คือไมค์กับเครื่องรับเนี่ยอยู่ในจุดที่ไม่มีอะไรมาบดบังสัญญาณนะครับ และจุดที่เขาไม่ได้ระบุไว้ในสเปคนะฮะแต่ผมได้รับแจ้งจากทีมงานก็คือในส่วนของไมโครโฟนที่ผมใช้อยู่นี่แหละ นี่ก็คือโมเดลที่เป็น Head Worn ท่านผู้ชม ข้างๆกล่องเขาจะเขียนไว้ว่าเป็นรหัส HWH1 ในกรณีที่ใช้เป็นแบบ handheld มือถือเนี่ยเขาจะเขียนไว้ใน HT เซตที่เป็นลาวาเลียจะเขียนว่า BT ครับท่านผู้ชม กลับมาพูดถึงตัว Head Worn ที่ผมใช้อยู่ณขณะนี้ทำไมผมถึงใช้ตัวนี้มารีวิว และมันมีอะไรพิเศษเหรอ ในส่วนของ ไมค์ Head Worn เขามีการ set up ใหม่ๆท่านผู้ชมนะมีการเปลี่ยนในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกในส่วนของสปริงใหม่ในก้านจะมีความสปริงมากยิ่งขึ้น ใช้งานได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น ในการปรับให้เข้ากับรูปหน้าของผู้พูดนะท่านผู้ชมนะและในส่วนของเสียงด้วยผมและทีมงานทดสอบแล้ว ในส่วนของ Head Worn เนี่ยปรับซุ้มเสียงมาใหม่นะ adjust EQ มาใหม่เสียงหนาเสียงอิ่มขึ้นเยอะแล้วไวขึ้นเยอะเลยท่านผู้ชมนี่เอาตัวรับคาดไว้ที่เข็มขัด ด้วยความเบาของเขาคล่องตัวของเขาท่านผู้ชม ใช้งานง่ายและสะดวกมากๆ เป็นอีกหนึ่งโมเดลที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะฮะหลายท่านอาจจะไปติดภาพลักษณ์ครับว่าเจ้าแบบนี้เป็นของ Operator ไม่จำเป็นแล้วท่านผู้ชมสำหรับท่านที่ต้องการการบรรยายนะ เราก็สามารถใช้มือสองข้างของเราได้อย่างอิสระนะฮะหรือท่านที่จะออกแนวใช้งานสปอร์ตหน่อยนะ ออกกำลังกายนำเต้นนี่ก็สะดวกเลย พูดไปด้วยเต้นไปด้วยตัวนี้คล่องตัวที่สุดละนะครับ หรือจะใช้งานลักษณะของการ present สินค้าก็ได้บุคลิกภาพที่ดี และเดี๋ยวผมจะทดสอบเสียงในอีก 2 ตัวด้วยนะครับ ว่าคุณภาพเสียงออกมาเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมกำลังทดสอบไมโครโฟนแบบ handheld แบบมือถือนั่นเองฮะคุณภาพเสียงออกมาเป็นอย่างไรบ้างลองฟังกันดูครับ ทดสอบครับสวัสดี 1 2 3 4 5 เช่นเคยครับสำหรับตัวนี้ใช้งานง่ายนะฮะท่านผู้ชมนะใช้ถ่าน 2A 2 ก้อนนะครับ หน้าจอแสดงผลระดับแบตเตอรี่นะ group channel และความถี่ที่เราใช้งาน เดี๋ยวผมทดสอบโหมด mute auto mute ท่านผู้ชม ตัวนี้ที่ผม test จะทำงานไวยิ่งขึ้นนะหยิบมาพูดเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่ปลด mute อัตโนมัติฮะนี่ใช้งานได้ทันทีครับ ทดสอบเสียง 1 2 3 เดี๋ยวไปดูตัวหนีบปกเสื้อกันบ้างนะครับ นี่ก็เป็นเสียงของเขาอ้าว test 1 2 3 4 5 ในส่วนของตัวรับสัญญาณอ่ะผมจะพูดไปเรื่อยๆนะ ก็ Body Pack ตัวนี้เนี่ยก็มีจอแสดงผลเหมือนกับไมค์มือถือแหละนะ บอกกรุ๊ปบอก channel นะ บอกความถี่แล้วที่สำคัญคือบอกระดับของแบตเตอรี่ ใช้ถ่านเหมือนกัน 2A 2 ก้อนนะครับ ก็ปรับดังปรับเบาได้เร่ง volume ลด volume ได้ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับซุ้มเสียงของ SU890D Mark II ตัวนี้ฮะถูกอกถูกใจกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยแน่นอนครับหากยังไม่จุใจท่านผู้ชมสามารถเข้ามาทดสอบทดลองเสียงด้วยตัวท่านเองที่ช็อปหน้าร้านของเรา ทีมงานของเรานะฮะก็ยังให้ความสำคัญในส่วนของความปลอดภัย ความสะอาดมาเป็นที่หนึ่งณช่วงเวลานี้ฮะช็อปหน้าร้านของเราก็ยังเปิดให้บริการเป็นปกติครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆครับครับท่านผู้ชมครับผมและทีมงานนะฮะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลารับชมครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ